เจริญพรคณะศรัทธาประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าด้วยกันนะครับ ขออนุโมทนาคณะเจ้าภาพศรัทธาวันนี้ มีคณะครอบครัวประสงค์อมรชัย นำมะละกอนำผลไม้มีมะพร้าวมีสาเกมีกล้วย และก็น้ำ มาถวายสมทบ เป็น ภัตตาหารทำเป็นวัตถุดิบทำภัตตาหารถวายพระคุณเจ้าผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ผมถามโยมว่าเอาสาเกมาทำไม โยมบอกว่า กับข้าวลังกาในใช้สาเก ครับโอ้ อนุโมทนาขอบคุณในความเอื้อเฟื้อไม่ทราบนะเรื่องนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันอยู่กันมาสองปีนะเพิ่งทราบเหมือนกัน ครับดังนั้นขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาส่วนนี้ได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ นอกจากนั้น ยังมีคณะคุณคุณแม่ยุภาวรรณคุณแม่เกษินีพรปัญญาสกุลวงศ์ ถวายไม้กวาดมาเจ็ดร้อยอัน เจ็ดร้อยด้าม ให้ผมไปเปิดร้านขายไม้กวาดโยมว่า ครับแล้วก็ คุยกันว่าจะนำมาในวันศุกร์วันเสาร์นี้ครับจะเอาไปส่งที่บ้านโยมโยมบ้านโยมที่ แล้วก็วัดที่ถูกผลกระทบจากน้ำท่วมมีเลนมีโคลนจะได้ใช้ทำความสะอาด ครับ อนุโมทนาท่านอาจารย์ฤาษีมนตรีพร้อมคณะ ศรัทธา ศิษยานุศิษย์ญาติโยมทุกท่านนะครับนำน้ำปานะนำภัตตาหารนำสิ่งของมาถวายพระคุณเจ้าขออนุโมทนาครับแล้วก็ ขออนุโมทนาคณะ ครอบครัวที่ดูแลสมเด็จเจ้าคุณหลวงพ่อโดยคุณสายสุนีอยู่ประเทศพร้อมคณะญาติธรรม นำรองเท้ามาถวายร้อยกว่าคู่ ได้ยินข่าวว่าพระคุณเจ้าน้ำท่วมรองเท้าหาย โยมก็อุตส่าห์นำรองเท้ามาถวายพระคุณเจ้าครับแล้วก็มีที่นอนอีกห้าสิบชุด ครับ คณะ นักศึกษาครูสมาธิจากรามคำแหงก็นำผ้าสบง ผ้าจีวร มาถวายจำนวนร้อยกว่าชุดเพื่อให้พระคุณเจ้าได้เปลี่ยนในวันที่น้ำขึ้นในวันที่น้ำท่วมบางรูปจีวรหายบางรูปสบงหายครับแล้วก็คณะครูสมาธิสาขาสามสิบโรงเรียนวชิรมกุฎโดยท่านอาจารย์พัชรสลันหมีกุละพร้อมคณะก็นำ ผ้าสบงจีวร แล้วก็อังสะมาถวาย ที่พูดมาทั้งหมดนี่ยังไม่มานะ ครับ ที่แรกบอกผมนิมนต์ผมไปเทศน์อ่ะ ปรากฏไปถึงแล้วไปรับของแจกน้ำท่วมครับต้องเอารถขนกลับมา <laughs> งั้นก็ขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงพิจารณาภัตตาหารขอนิมนต์ครับ
มีกล้วยช้างด้วย
อะไรนะครับ
กล้วยช้าง ที่ที่ผมเตรียมไว้ให้พี่
อ๋อ ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าลงพิจารณาภัตตาหารครับ เปกติยัตวดินนะ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับผม ครับ เห็นความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ นะ เห็นความอนุเคราะห์สงเคราะห์พระคุณเจ้าแล้วก็ เป็นที่เบาใจ โยมโยมไม่ได้ทิ้งพวกเราครับ ครูบาอาจารย์นะท่านท่านใช้คำพูดท่านบอกว่า ไม่ได้เป็นชาติไม่ได้เป็นเชื้อนะแต่ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็ ถึงเป็นเป็นถึงชาติเป็นถึงเชื้อถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่าท่านว่า นะ ไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อของอาตมา พอไปถึง โยมก็เอาสบงเอารองเท้าเอาไม้กวาดเอา ที่นอนมาประวารณาถวายแล้วก็จะได้ขนกลับมาถามรถว่าว่างวันศุกร์นู่นครับวันศุกร์ที่จะถึงนี้อีกหลายวัน ครับจะได้ขนของมาแล้วก็มีเสื้อมีผ้ามือสอง ที่จะนำมา อนุเคราะห์ดูแล โยมหลายๆท่านที่ ก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมก็ยังทานน้ำใจก็ยังไหลมาเรื่อยๆอยู่ ขออนุโมทนาคณะศรัทธาทุกๆท่าน ที่ดูแลที่ช่วยเหลือ ในวันที่เดือดร้อนสุดๆในวันที่วิกฤตสุดๆครับ บุญอย่างนี้เรียกว่าบุญมากอานิสงส์เพราะทำแก่คนวิกฤตเพราะทำแก่คนลำบาก บุญที่ทำแก่คนลำบากบุญที่ทำแก่ท่านที่กำลังวิกฤตนี่ ทำให้อานิสงส์มาก เหมือนอย่างครูบาอาจารย์ท่านเล่าว่า ทำไมทำบุญกับพระ เข้านิโรธสมาบัตินี่ถึงได้อานิสงส์มาก เพราะว่าช่วงนั้นท่านวิกฤตนะท่านวิกฤต ไปนึกถึงท่านปุณณเศรษฐี ท่านปุณณเศรษฐีนี่เป็น คนใช้ในบ้านของท่านธนัญชัยเศรษฐี ถ้านึกถึงท่านธนัญชัยเศรษฐีก็คือบ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ครับเพราะท่านธนัญชัยเศรษฐีนี่เป็นบิดาของนาง วันนั้นเป็นวันพระอย่างนี้ละเป็นวันพระอย่างนี้เป็นวันนักขัตตะเป็นวันเป็นเป็นวันพระ คนทั้งหลายเขาก็ ทำบุญใส่บาตรตักบาตรกัน คุณตาธนัญชัยเศรษฐีนี่แกก็ ไม่ได้รู้จักว่าวันไหนเป็นวันไหนเพราะมีแต่ทำงานทำงานจนลืมวันลืมคืนนะ ก็ไปไถนาแต่เช้า ปรากฏว่าเจอพระคุณเจ้ารูปหนึ่งท่านอุ้มบาตรมาคือหลวงปู่สารีบุตรท่านเข้านิโรธสมาบัติมาตั้งเจ็ดวัน ท่านอดอาหารท่านไม่ฉัน ท่านไม่ฉันภัตตาหารตลอดเจ็ดวันอยู่ด้วยด้วยฌานของท่าน เมื่อเข้าสู่อรูปฌานแล้วเอาใจเข้ากำหนดใน สัญญาเวยิตนิโรธนะ เอาสัญญาเข้าไปดับเนี่ยท่านก็เรียกว่าการเข้านิโรธนิโรธสมาบัติการเข้าสมาบัติแปดพร้อมทั้งนิโรธ อยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่หายใจนะ คนที่ไม่หายใจในโลกนี้มีแค่สี่ประเภทหนึ่งคือคนตายท่านว่าสองคนดำน้ำสามเด็กในท้องสี่พระที่เข้านิโรธสมาบัตินี่ท่านจะไม่หายใจไม่กินไม่ฉันไม่ขับไม่ถ่ายตลอดเจ็ดวัน ในเวลาที่ท่านอธิษฐาน ท่านจะเข้าสู่ฌานแล้วกำลังฌานจะคงสภาพร่างกายท่านอย่างนั้น แต่พอจิตออกจากฌานมาแล้วก็ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ ก็ยังหิวอยู่เพราะเจ็ดวันผ่านไปไม่ได้ทานข้าวถึงเจ็ดวัน พระคุณเจ้าท่านก็อุ้มบาตรออกมาแต่เช้าอย่างนี้ล่ะ โยมก็ไถนาอยู่ พอเห็นหลวงปู่ท่านอุ้มบาตรผ่านมาโยมก็รีบเข้าไปรับบาตร พอเห็นพระยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตานะ โยมก็เอาบาตรพระไปตักน้ำแล้วก็ทุบไม้ ทุบไม้ข่อยทุบไม้ควินินเนี่ย เพื่อ ให้พระคุณเจ้าท่านได้สีฟันท่านได้ล้างหน้าเรียบร้อยได้ถวายเสร็จแกก็บอกว่าบ้านแกเนี่ย ปกติแล้วมาไถนาพระคุณเจ้าผมมาแต่เช้าเมียเอาข้าวมาส่ง เมียยังไม่มาถึงกับผมมีโอกาสได้ถวายเพียง ไม้สีฟันกับน้ำล้างหน้าพระคุณเจ้าเท่านั้นท่านได้ใช้บ้วนปากขอนิมนต์พระคุณเจ้าได้โปรดจาริกไปข้างหน้าไป บิณฑบาตข้างหน้าแต่ผมไม่มีอาหารถวายแกก็ว่าอย่างนั้นหลวงปู่ท่านก็เดินต่อไป ไปเจอโยมคนหนึ่งกำลังหาบข้าวนะหาบอาหารมาส่งสามีแกก็ไม่ได้มีอะไรมีข้าวต้มใส่เกลือกับ น้ำไอ้ยอดยอดตำลึง ต้มข้าวใส่เกลือใส่ยอดตำลึงเท่านั้นหาบใส่หม้อมา มาถึงกลางทางก็มาสวนพระคุณเจ้า นางก็เกิดศรัทธาก็เลยได้ถวาย ตักบาตรพระคุณเจ้าแบ่งครึ่งหนึ่ง ถวายพระคุณเจ้าท่านก็ถามว่าทำไมแบ่งครึ่งหนึ่งเราโยมโยมบอกว่าส่วนนี้เป็นของดิฉันพระคุณเจ้าขอนิมนต์ถวายส่วนนี้เป็นของสามีของดิฉันพระคุณเจ้าบอกพอแล้วสามีของเธอใช่ไหมที่ไถนาอยู่ตรงนั้นนางก็บอกว่าใช่อย่างนั้นเอาเท่านี้ละท่านว่าครับหลวงปู่ท่านก็ได้ฉันข้าวเพียงข้าวต้มวันนั้นฉันข้าวต้มกับยอดผักตำลึงเท่านั้นนะครับ พอไปถึงนางก็เอาข้าวให้สามีสามีก็ถามว่าทำไมข้าววันนี้มันมีน้อยเหลือเกินนางก็เล่าให้ฟังว่าได้ถวายพระคุณเจ้าครึ่งหนึ่ง โอ้จำได้หลวงพ่อองค์นั้นใช่ไหมที่ท่านเดินผ่านจากตรงนี้ไปใช่ไหมท่านบอกใช่พี่ก็ได้ถวายไม้สีฟันกับน้ำล้างหน้าบ้วนปากให้ท่านครับเท่านั้นเอง พอทานข้าวกันเสร็จก็เหนื่อย แกก็เลยนอนนอนหนุนตักภรรยาแกหลับไป นานเท่าใดไม่ทราบพอตื่นมา ไถที่แกพลิกดินขี้ไถเต็มทุ่งนาไปหมดที่ที่อยู่ทุ่งนา ที่ถูกพลิกขึ้นมานั้นกลายเป็นทองคำหมดเลยตั้งแต่แกตื่นขึ้นมานั้นนะครับ พอเกิดความอัศจรรย์ว่าเป็นสมบัติเป็นสมบัติของท่านธนัญชัยเศรษฐีเพราะที่นานั้นเป็นของท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีไปจับก็กลายเป็นก้อนดินใครๆไปจับก็กลายเป็นก้อนดินเฉพาะเศรษฐีผู้นี้ท่านปุณณะเศรษฐีคนนี้นายปุณณะนี่พอไปจับแล้วยังกลายเป็นทองคำอยู่เป็นบุญที่เกิดโดยบุญญาฤทธิ์ท่านว่าเป็นเป็นบุญญาฤทธิ์ที่บันดาลให้เกิดขึ้นฉะนั้น พอ เห็นว่าแกมีทองคำเยอะขนาดนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ตั้งแกให้เป็นเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าปุณณะเศรษฐี นี่อานิสงส์จากการที่ได้ถวาย การให้ของให้สิ่งของได้ถวายของกับพระคุณเจ้าผู้วิกฤต หรือคนที่วิกฤตหรือโยมที่วิกฤตก็ตามเราได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลกันแก่ผู้วิกฤตเนี่ยอาอานิสงส์ในเกิดปัจจุบันทันตาอย่างนั้น นึกถึงวิกฤตสุดๆนะวันที่น้ำท่วม วันที่น้ำท่วมกุฏิผมกับกุฏิครูบาโต้งนี่ท่วมหนักสุดเพราะอยู่ลึกสุด กุฏิครูบาโต้งนี่ถึงหลังคาครับกุฏิผมก็สูงจนท่วมหัว กุฏิแถวนั้นน่ะ เลขาท่านพร้อมกับคณะครูบาจรครูบาเอ็กก็พากันเอาถัง ผสมปูนกระบะผสมปูนครับ พากันลอยน้ำไปเอาของ เอาของคนนั้นเอาของคนนี้เก็บของมาหมด ยกเว้นกุฏิตัวเองเพราะเก็บไม่ทันน้ำมันมาไว ครับท่านก็ ยกของขึ้นที่สูงเสร็จท่านก็รีบไปเก็บของหมู่คณะ เหตุการณ์นั้นเจ้าอาวาสนอนมรณภาพอยู่ในศาลา เพราะว่า ขนของจนตีสามพระท่านไปขนของยังไม่ทราบเลยว่าพระไปขนของ ปรากฏมาเล่าให้ฟังอาจารย์ครับเอาออกมาหมดแล้วยกเว้นกุฏิผม เพราะว่ากุฏิผมนี่ไปขนไม่ทันหมู่ของของในกุฏิหมู่คณะเอาออกมาหมดแล้วมีกุฏิผมที่เอาออกมาไม่ทัน โอ้คิดในใจครูบานี่เป็นพระที่ขนของคนอื่นเนี่ยไม่ขนของตัวเอง ขวนขวายอนุเคราะห์หมู่เพื่อนคณะหมู่รู้ว่าหมู่เหนื่อยคณะเหนื่อยเพื่อนเหนื่อยแล้ว ก็ ไม่ได้ดูแลของตัวเองเลยเอาของเพื่อนก่อนเอาของหมู่คณะก่อน สุดท้ายความแปลกประหลาดที่สุดก็คือว่าน้ำท่วมกุฏิพระทุกหลัง ท่วมของในที่ที่เอาของไว้ทั้งหมดยกเว้นกุฏิเลขาไม่โดน ว่าอานิสงส์นี่มันเกิดไวจริงๆเห็นแก่หมู่แก่คณะ เขาท่านพากันแบกพากันขนกันทั้งคืนตั้งแต่บ่ายโมงจนตีสามนะท่านก็ว่าหมู่คณะเหนื่อยแม้ตัวท่านเองท่านก็เหนื่อยนะแต่ นึกถึงว่ายกของไว้หมดแล้วนะไม่ได้มีอะไรแล้ววางใจแล้วอะไรจะไปก็ช่างมันเถอะก็เอนหลังลงนอนเลย พอตีห้าตื่นขึ้นมาถามเพื่อนเอาผมทำไมตรงนี้ของมันเยอะไปขนมาจากกุฏิครูบาจรกุฏิครูบาต้นกุฏิอาจารย์กุฏิหลวงปู่ ขนออกมาหมดแล้วยกเว้นกุฏิผมเพราะว่าขนไม่ทันท่านว่าอย่างนั้น แต่ กุฏิธรรมภาพ <coughs> ส่วนขนทันก็ทันส่วนที่ขนไม่ทันก็จมอยู่กับโคลน แต่กุฏิท่านเลขา ที่ไปอนุเคราะห์หมู่เพื่อนน้ำไม่ท่วมของเสียหายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เนี่ยอัศจรรย์การได้ดูแลหมู่คณะในวันที่เดือดร้อนในวันที่วิกฤตฉะนั้นโยมท่านทั้งหลายวันนี้พวกเราวิกฤตกันทั้งอำเภอแม่อายวิกฤตกันทั้งจังหวัดเชียงรายเมื่อวันกลับมาเชียงรายยังจัดเก็บไม่หมดเลย ครับ เป็นเมืองเงียบอยู่แล้วนะพอเจอน้ำท่วมมาเศร้า เศร้าเชียงรายเป็นเมืองเศร้าไปเลยยังคิดอยู่ว่าจะพาหมู่ลงไปดูสักวัน พาหมู่คณะลงไปดูเชียงรายสักวันหนึ่งนั้นเป็นความ อนุเคราะห์ความเห็นใจกันอานิสงส์นี่แหละทำแก่บุคคลผู้ที่วิกฤตนี่เป็นยอดของอานิสงส์ที่สุดไม่เลือกว่าโยมไม่เลือกว่าพระวันนี้โยมทางกรุงเทพก็ส่งไม้กวาดทางมะพร้าวมาส่ง เพื่อเสื้อผ้ามาเพื่อจะได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติโยมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรอบนี้พวกเราโดนหนักจริงๆแต่ขอบคุณนะขอบคุณวิกฤตเหล่านี้เพราะทำให้เห็นใจกัน นึกถึงสภาพวัดเรานี่ ถ้าวันที่อยู่เฉพาะพระไทยแล้วเกิดเหตุการณ์นี้คงนั่งมองตาแล้วก็ร้องไห้กันนะทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> จะมีหมู่คณะครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทางศรีลังกามาช่วยพระอินเดียท่านช่วยกันขนท่านช่วยกันทำ แล้วเราก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้มาได้ดังนั้นการทำบุญการอนุเคราะห์ดูแลในชีวิตในบุคคลผู้ที่กำลังวิกฤตนี่ถือว่าเป็นยอดอานิสงส์อย่างที่ยืนยันดังนั้นจึงขออนุโมทนาขอบคุณคณะศรัทธาเจ้าภาพออกตนทุกท่านที่อนุเคราะห์สงเคราะห์พวกเราและขออนุโมทนาคณะศรัทธาเจ้าภาพฮีโร่ทั้งหลายที่ได้ช่วยดูแลอนุเคราะห์พี่น้องชาวบ้านที่กำลังประสบผลกระทบกับสภาวะการน้ำท่วมที่ผ่านมานะครับ กำลังเล็งอยู่เหมือนกันนะหลบฝนอย่างนี้ กำลังเล็งอยู่เหมือนกันครับลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะออกตนศรัทธาได้สวดลักขีสวดอิติปิโสสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยตามระเบียบประเพณีเป็นลำดับสืบไปนะครับ